แหวนก่อนแหวนอ่ะแหวนโอ้โห้ต่อสูด้วยต่อส้วยแล้วมันดีว่ามันใจถึงอ่ะอันนี้สูงแถมบทหน้าตักเลยครับตานี้เอาโห้เฮยบทหน้าตักจริงๆครับเออบทด้วยแม่งได้สูดด้วยไม่เลยนี่

กูไม่ดีรับบังคับมึงนะบังคับกูดู๋ยวกูขย่อกับแม่เอาไหมอ่ะขย่อพยายามขย่อเลยหนึ่งสองสามกูได้ยังกูทองไปเลยโอ้ยเรื่แตมึงนะกูไม่ดีบังคับนะมึงไม่ต้องคนอย่างกูสู้ขาใจ3อันนี้ต่ำอันนี้3อมกูห่วง4ว่ะ กดอยากอีกมือเงานี่อันนี้สี่ถุงเท้าข้างนึงอ่ะอ่าเอออ่ะมึงเปิดเลยเดี๋ยวก่อนนี่แทงอะไรเนี่ยก็นี่ไงอันนี้ต่ำอันนี้สามแล้วก็มาสี่เนี่ยสี่สี่สองอันนี้ยสี่เมื่อกี้มึงแทงสามสี่ห้าเออมึงแทงสามสี่ห้าแล้วมึงไปแทงต่ำเพื่ออะไรวะอ้าวออกสามสี่ห้ามันก็สูงอ่ะดิเอตดนแหม่ขำเป็นรู้ดี ปะโถรู้นี่แทงเไหมอ้าวมึงแทงอะไรมึงวางไว้เนี่ยตมางวางไว้เลยเนี่ยตามสามมันเขี้ยวแย่แล้วเนี่ยเจ้ามือว่าผมยักนะเดี๋ยวอะไรไม่ไม่ลงทุนหน่อยเลยเนาะเปิดเนี่ยสูงชัดชัดนี่หกสูงอ่ะอันนี้กูต้อ

ไปได้ไม่รู้ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ลงทุนเดียดียวไอ้ไอ้ไอ้ไอไอ้ไอ้อ้ไอ้ไอ้อไอ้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 อ้ไอ้อ่ไอ้ไออ้ไอ้ไออ้ไอ้ไอ้ะกูไ้ไอ้ไอไอไ้ไอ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 ้ไี้ไอ้ี้ไ้ไู้ไอไอยไ้ เอามาเอาอะไรมาก็ได้สักพันหนึ่งสักพันหนึ่งเอาโอ้โหอ่าอันนี้เอาแค่นี้นะเอออันนี้อันนี้มันเฟืองอย่างโป่งอ่ะ <c oughs> อย่างต่ำก็ประมาณสักสองสามพันเอางี้ขอขอแทงใหม่ได้ไหมอา้าวมึงได้กูให้ข้างุดท้ายนะเออเออเอากูขอแทงแยกแยกแมมพิงเสือไก่กุ้ง เอาแค่นี้เลยแค่เย็บแมนพิงเสือไก่กุ้งได้เรามึงขยับที่มึงขยับมึงขยับมึงกูกูแทงเปิดขยับด้วยเย็บแมนพิงเสือไก่กุ้งปั๊บเปิดมาดิเปิดมาเป็นอะไรเปิดมาเย็บแมงพิงเสือไก่กุ้งไม่เป็นอะไรสามสองหนึ่งคือเก่าอ๋อมันมีสามสองหนึ่งเหมือนเดิมยังไงก็กินครับ เล่นกับมือเล่นยากไม่ไี้ร่อนรวยอะบัว <c oughs> พี่จะดูแลเจ้าเอง